สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเล่าทีใน EP นี้เราจะมาพูด ถึงนิยายเรื่องเมียน้อยนะคะของทมยันตีนั่นเอง ซึ่งเรื่องเมียน้อยเนี่ยเริ่มเรื่องเลยเขาก็จะพูดถึงชลาซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องค่ะ เป็นเด็กสาววัย18ที่มาจากชลบุรีก็คือนางเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่ง แล้วชลาเนี่ยก็วาดฝันไว้ว่าหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยเธอก็จะเลี้ยงดูครอบครัวและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็เหมือนคนทั่วไปความฝันก็คืออยากอยู่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมีชีวิตปกติธรรมดา แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามที่เธอฝันเพราะว่า เสี่ยเจ้าของโรงสีที่พ่อของชลาเนี่ยทำงานอยู่ คือพ่อของชลาเนี่ยเป็นเสมียนให้กับโรงสีแห่งหนึ่ง ที่ชลบุรี แล้วเสี่ยเนี่ยอยู่มาวันนึงก็ถูกใจชลาเพราะว่าชลาเนี่ยสวยอะไรเงี้ยเสี่ยก็เลยวางแผนมอมเหล้าพ่อ คือก็เหมือนแบบ มาชวนพ่อชลากินเหล้าบ่อยๆอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็หลอกให้เซ็นเอกสาร จนทำให้พ่อเนี่ย ทำบัญชีของโรงสีผิด แล้วเงินเนี่ยก็หายไปหลายหมื่นบาทเลยในสมัยนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเสี่ยเนี่ยก็เลยยื่นข้อเสนอว่า ให้ส่งชลามาขัดดอก พอชลารู้เรื่องเนี่ยก็เลยสงสารพ่อกับแม่มากด้วยความกตัญญูไม่อยากให้พ่อติดคุกอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับเสี่ยชูชัยเพื่อที่จะล้างหนี้ให้กับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยชลาก็ยอมไปอยู่กรุงเทพเป็นเด็กของเสี่ย แล้วชลาก็เข้าไปอยู่ในบ้านที่เสี่ยเช่าไว้ให้ในกรุงเทพแล้วในบ้านเนี่ยก็จะมีแม่บ้านที่คอยดูแลบ้านอย่างน้าระเบียบที่คอยดูแลชลาเนี่ยค่ะ ในช่วงที่เป็นเมียเก็บของเสี่ยเนี่ย ชลาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่เธอคิดที่จะหาทางที่จะมาแก้แค้นคนที่พรากชีวิตอันสงบสุขไปจากเธอนั่นเองนั่นก็คือเสี่ย ระหว่างนั้นที่เธออยู่บ้านเช่าที่กรุงเทพเนี่ย ชลาก็ได้รู้จักกับคุณอ้อย คุณอ้อยเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณช้อยซึ่งคุณช้อยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ที่หน้าปากซอยบ้านเช่านั่นเอง ถึงแม้ว่าคุณอ้อยจะเป็นผู้หญิงที่ดูแรงๆเป็นคน กล้าได้กล้าเสียชอบแต่งตัวโป๊ๆอะไรอย่างเงี้ยคือกล้าทำในสิ่งที่ผู้หญิงปกติไม่กล้าอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณอ้อยก็เป็นคนแรกๆที่ช่วยให้ชลาได้เปิดโลกได้รู้จักการแต่งหน้าแต่งตัวดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย จนอยู่มาวันนึงเนี่ย เสี่ยกับคุณนายคิดที่จะส่งชลาไปเป็นอนุภรรยาของท่าน เพราะว่าหวังผลประโยชน์ ที่จะได้จากการที่ส่งชลาเนี่ยไปเป็นอนุ คุณนายก็เลยจัดการพาชลาไปขัดสีฉวีวรรณโดยมีเสี่ยเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ เพื่อที่ว่าจะส่งชลาไปประกวดนางสาวไทยแต่สุดท้ายเนี่ย มันก็มีจุดพลิกผัน เพราะว่า พ่อของคุณอ้อยเนี่ยเอาเรื่องที่ชลาเป็นเมียน้อยเนี่ยไปบอกกับนักข่าวให้รู้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว ชลาเนี่ยก็เลยตัดสินใจลาออกจากการประกวดก่อนที่จะโดนขุดคุยมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ชลาก็ได้เข้าไปพบท่าน เพราะว่าคุณคณินนะคะ คุณคณินเนี่ยให้อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนแม่เล้าอะเหมือนคนเชียร์เด็กอะไรอย่างเงี้ยที่จะคอยหาคนสวยๆที่เข้ามาประกวดเนี่ย ไปเสนอให้ท่านอะไรเงี้ย แล้วก็ ด้วยความที่ชลาเนี่ยเป็นคนฉลาดแล้วก็มีความซื่อสัตย์เป็นคนพูดตรงอะไรเงี้ย ชลาก็ไม่ได้ปิดบังท่านว่าเธอเนี่ยเคยถูกส่งไปขัดดอกกับเสี่ยมาก่อนเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงที่โดนส่งมาอะไรก็จะบอกว่า ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเป็น เมียใครมาก่อนหรือว่าหนูบริสุทธิ์ผุดผ่องค่ะทุกคนก็จะพูดอย่างนี้แต่ชลาเนี่ยกลับไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วแทนที่ท่านเนี่ยจะรู้สึกโกรธที่ถูกย้อมแมวขายท่านกลับชอบใจ แล้วก็ชื่นชมในความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของชลา คือตอนนั้นเรียกได้ว่าชลาเนี่ยถือเป็นคนโปรดของท่านเลย แล้วที่ชลาตัดสินใจมาเป็นอนุของท่านเนี่ยก็ ไม่ใช่แค่เพราะเงินอย่างเดียวแต่ว่า เป็นหนึ่งในแผนการล้างแค้น เสี่ยนั่นเอง เพราะว่าเธอเนี่ยอยากแก้แค้นเสี่ยมาก แล้ว ถ้าจะแก้แค้นเสี่ยเนี่ยก็ต้องหาคนที่มีอำนาจที่มากกว่าเสี่ย เพื่อที่จะแก้แค้นนั่นเอง แล้วเธอก็ใช้ความสวยชลารู้ดีว่าความสวยอย่างเดียวมันไม่พอ เธอก็เลยต้องใช้สมองด้วย แล้วในช่วงที่เป็นอนุของท่านเนี่ยชลาก็เลยเริ่มช่วยงานท่านเล็กๆน้อยๆด้วยการรวบรวมข่าวในหนังสือพิมพ์เอามาสรุปแล้วก็ใส่แฟ้มให้ท่านอ่านอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าคือนอกจากความสวยที่ทำให้ท่านหลงแล้วเนี่ยความฉลาดความเก่งของชลาก็ทำให้แบบ ท่านเนี่ยอยากอยู่กับชลาอยากพูดคุยด้วยอย่างนั้นอย่างเงี้ย เพราะว่าชลารู้ดีว่าท่านงานล้นมือไม่มีเวลาอ่านข่าวอะไรเงี้ย แล้วพอด้วยเหตุนี้เองท่านก็เลย ไว้ใจชื่นชมจนโอนบ้านโอนรถโอนที่ดินเป็นชื่อของชลาโดยตรงเลย โดยที่ไม่เคยมีอนุคนไหนได้แบบนี้มาก่อน แต่ว่าคือไม่ใช่ว่า ท่านจะชื่นชมในตัวชลา ฝ่ายเดียวนะชลาเองก็คือเคารพนับถือท่านอย่างมาก เหมือนท่านเป็นพ่ออีกคนนึงอะไรประมาณนี้ เพราะว่างานที่ท่านทำเนี่ยคือมันต้องเสียสละทำเพื่อบ้านเมือง เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่งเสี่ยแล้วก็คุณนายเนี่ย ก็พอรู้ว่าอุ๊ย ชลานางเนี่ยเป็นคนโปรดของท่านนะก็เลยช่วย ก็คือขอให้ชลาช่วยคุยกับท่านให้หน่อย เรื่องแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอะไรเงี้ยอยากให้ท่านช่วยเซ็นอนุมัติ ชลาก็เห็นว่าโอกาสนี้แหละจะได้แก้แค้นแล้ว ก็เลยบอกกับท่านเรื่องนี้ท่านก็เลยเรียกสองคนเนี้ยมาแล้วก็ให้นำเงินสดมากองไว้ตรงหน้า ในสมัยนั้นก็คือ1 ล้านบาท สมัยนั้นก็ถือว่าเยอะมากแล้วอะไรเงี้ย คนละ1 ล้านแล้วทั้งสองก็เลยแบบตอนแรกก็หาไม่ได้สักพักก็โอเคขอเวลาหน่อยนะเดี๋ยวจะไปรวบรวมเงินมาอะไรเงี้ย สุดท้ายก็หามาได้แล้วก็มาวางไว้ตรงหน้าท่าน แล้วก็ทั้งสองคนคิดว่าอุ๊ยท่านต้องช่วยเราแน่ๆเลยเรารอดแล้วคราวนี้เรามีกำไรเป็นกอบเป็นกำแน่อะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้ท่านกลับตำหนิแล้วก็ขู่ทั้งสอง คนคือทั้งเสี่ยกับคุณนาย แล้วก็ขู่ว่าเนี่ยมันทำผิดกฎหมายบ้านเมืองนะอะไรเงี้ย แล้วสองก็เลยกลัว กลัวจนแบบว่าไม่เอาเงินกลับไปแล้วเลยก็ทิ้งไว้ตรงนั้นชลาเนี่ยก็เลยนำเงินไปสร้างโรงเรียนคือตอนแรกท่านก็เหมือนแบบอ่ะเอาไปเลยเนี่ยเงินของชลาเองนะเอาไปเลยแบบ ท่านไม่เอาให้ชลาอะไรเงี้ยชลาก็เหมือนแบบ ไม่ได้อยากเก็บเงินก้อนนี้ไว้อะไรเงี้ยเพราะเป็นเงินไม่ดีก็เลยเอาไปสร้างโรงเรียน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยธุรกิจของเสี่ยคุณนายก็เหมือนตกต่ำลงจน เหมือนสิ้นเนื้อประดาตัวเลยในที่สุด พอหลังจากนั้นไม่นานพ่อแม่ของชลาเนี่ย ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ทำให้ชลาเนี่ยต้องรีบกลับไปบ้านเพื่อจัดการเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยเธอคือชลาเสียใจมากแต่ก็ต้องเข้มแข็งเอาไว้เพราะว่ายังมีทานพน้องชายของชลาอีกคนนึงที่ต้องดูแลเพราะตอนนี้ไม่มีพ่อแม่แล้วอะไรเงี้ย เธอก็เลยตัดสินใจพาทานพมาเรียนที่กรุงเทพด้วย แต่คือในใจก็กลัวว่าเอ้ยทานพจะรู้หรือเปล่าว่า พี่สาวตัวเองเนี่ยเป็นอนุของท่านคือไม่อยากให้น้องชายรู้เรื่องนี้เพราะว่ากลัวน้องจะรับไม่ได้จะเหมือนแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวคนรอบข้างคือ กลัวว่าคนรอบตัวน้องจะรังเกียจน้องเพราะว่าตัวเองเป็นอนุท่านอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ทานพมาเป็นเด็กที่เรียนเก่ง แล้วก็เลยพอเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเรียนต่อมัธยมแล้วก็ เลยสอบเข้าคณะแพทย์ได้ และแล้วร่มโพธิ์ร่มไทรของชลาก็ มาล้มป่วยแล้วก็จากไปในที่สุด คือหลังจากที่ท่านเสียไปเนี่ยเหล่าบรรดาคุณหนูของท่าน ก็มาแย่งสมบัติเท่าที่ตนเองจะหยิบฉวยได้ก็คือของอะไรของมีค่าที่มีอยู่ในบ้านเนี่ย ก็แย่งกันเอาไปเพราะว่าต่อไปเนี้ยจะไม่มีท่านคุ้มกะลาหัวแล้ว แล้วก็บ้านและรถส่วนใหญ่ที่ท่านไม่ได้โอนให้เนี่ย ไม่ได้โอนให้อนุคนอื่นน่ะ ก็คือยังเป็นชื่อของคนสนิทท่านอยู่เนี่ย ก็ถูกทางการยึดคืนเป็นของรัฐ มีแต่ชลาเนี่ยที่โชคดีกว่าใครเพื่อน เพราะว่าท่านเนี่ยโอนของทุกอย่างเป็นชื่อของชลาโดยตรงเลย แล้วทีเนี้ย และเพราะว่าเรื่องมรดกอันนี้แหละที่ตอนนั้นน่ะเป็นแบบเรื่องราวใหญ่โต ก็เลยทำให้ชลาเนี่ยได้พบกับคุณตุลา ซึ่งเป็นอดีตมือขวาทนายมือขวาของท่าน โดยการแนะนำจากคุณคณินนั่นเอง พอ ตุลาเนี่ยเข้ามาเพื่อเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับชลาเนี่ย มันก็ทำให้ชลาเนี่ยผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดี แต่หลังจากนั้นกลับกลายเป็นคุณตุลาเองที่ต้องมาเจอเรื่องวุ่นวาย เพราะว่า เมียเก่าของตุลาเนี่ย คือเขา เลิกกันแล้ว แต่เมียยังไงก็ไม่ยอมหย่า เพราะว่าเมียยังจะอยากหาผลประโยชน์จาก ตุลานั่นเอง จนเมียเก่าของตุลาเนี่ยเข้าคุกไป เธอก็เลยแบบปลงได้ยอมเซ็นก็ได้วะ อะไรอย่างเงี้ย ยอมเซ็นใบหย่าจะได้จบกันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ตอนนั้นเองเนี่ยความด้วยสถานะความเป็นเมียน้อยของชลาเนี่ยทำให้ชลาไม่แน่ใจว่าสถานะที่ใครๆก็เห็นว่าเป็นเมียน้อย แบบเธอเนี่ยจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเป็นเมียหลวงและเมียคนเดียว แบบคนอื่นได้ไหม คือน้อยเนื้อต่ำใจเนาะเราเป็นเมียน้อยคงไม่มีใครเห็นค่าเราแบบ ที่จะยกย่องเราเป็นเมียหลวงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณมณีซึ่งก็เคยเป็นอนุของท่านแล้วก็ คุณคณินเนี่ย ก็คอยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับชลาแล้วก็ ให้คำชี้แนะแล้วก็แนะนำชลาว่าเนี่ยชลาก็ยังมีคุณค่าอยู่นะแล้วอีกอย่างเนี่ยคุณตุลาเขาก็เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยจนในที่สุด ก็คือคุณตุลาเนี่ยก็ตามจีบชลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายก็ลงเอยกันแต่งงานกันในที่สุดกับคุณตุลา ละครอันที่จริงนิยายเรื่องนี้เคยทำเป็นละครด้วยนะคะอยู่ในช่องวัน น่าจะประมาณ6ปีที่แล้ว น่าจะประมาณปี2019หรืออะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ในช่องวันนางเอก ก็คือมุกวรณิตนะคะเล่นเป็นนางเอกส่วน คนที่เล่นมาเป็นท่านเนี่ยก็คืออาหนิงนิโรศิริจันยาคือเล่นดีมาก คือมีแต่คนบอกว่าโอ๊ยท่านเท่มากเลยค่ะ <laughs> ส่วนในเวอร์ชันนิยายเนี่ยยาวมากพันกว่าหน้าตอนแรกอ่านรู้สึกเฉยๆนะเพราะคิดว่าเนื้อเรื่องอาจจะแบบน่าเบื่อไหมเพราะว่าน่าจะเป็นเมียหลวงเมียน้อยตบกันแย่งกันอะไรแบบนี้ แต่ที่ไหนได้ คือ อ่านแล้วรู้เลยว่านางเอกเนี่ยเป็นคนมีไหวพริบเป็นคนฉลาดอะไรเงี้ย คือนอกจาก สวยแล้วยังฉลาดด้วยอะไรเงี้ย แล้วมันก็น่าติดตามว่าแล้วนางจะแก้แค้นเสี่ยยังไง เพราะอันที่จริงอะ นางก็คือ ด้อยกว่าในทุกทางอะไรเงี้ย แล้วท่านจะปฏิบัติยังไงกับนางเอกอะไรเงี้ย แล้วก็ยัง สอดแทรกแง่คิดนะว่า ซึ่งอันที่จริงมันน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในสมัยนั้น ว่าการเป็นเมียน้อยเนี่ย บางทีเขาก็เลือกไม่ได้จริงๆ อย่างนางเอกเนี่ยพยายามหนีแค่ไหนสุดท้ายก็ ต้องจำใจต้องเป็นเมียน้อย แต่มันก็ตลกร้ายตรงที่ พอไม่ต้องเป็นเมียน้อยเขาแล้ว ไม่ต้องมีคนจัดแจงผู้ชายไว้ให้ผู้ชายที่ตัวเองไม่ได้เลือกอะไรเงี้ย กลับลังเลไม่แน่ใจว่าจะเลือกคุณตุลาดีไหม เพราะว่าชีวิตเนี้ยเคยแต่มี แบบ ผู้ชายมาเลือกไม่เคยเลือกผู้ชายเองเลย มันก็ ตลกดี เพราะตอนแรกนางก็น้อยใจในโชคชะตานะ ทำไมฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเลยว่าฉันจะรักใครชอบใครอะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้สิทธิ์เลือกเองกลับไม่รู้จะเลือกอะไร เพราะว่าชินซะแล้วกับการเป็นตัวเลือกอะไรแบบเนี้ย ก็อีกอย่างเนี่ย คิดว่า ทมยันตีเนี่ยเขียนเรื่องนี้มา เพราะว่าจะพูดถึงในอีกแง่มุมหนึ่งของเมียน้อย ที่ อะไรทั้งสิ้นที่เมียหลวงไม่เคยคิดไม่เคยเจอเนี่ย ไม่เคยรู้สึกถึงความขมขื่นที่เกาะกินในใจของเมียน้อยตลอดมาเนี่ย ความขมขื่นของเมียหลวงเนี่ยมันเป็นความขมขื่นที่มีหลักประกันนะ เพราะว่า มันมีเสียงของคนในสังคมที่ให้ความเห็นใจว่าไม่แบบน่าสงสารนะผัวมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมียน้อยเนี่ยมันไม่มีหลักประกันอะไรเลย มีแต่ความสาวความสวยที่นับวันมันก็จะยิ่ง ลดน้อยถอยลง ค่ะ แล้วเล่าที่ EP นี้ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเล่านิยายเรื่องอะไรต่อ คอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ